เออเนี่ยแหละอะไรวะกระโดดลงไปเลยเหรออะไรนะอันนี้ทำอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือถ้าไฟสว่างให้หยุด
อ๋อไฟไม่ไม่เออใช่ไฟสว่างให้หยุด
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
มอง
อันนี้ไฟสว่างอยู่เหรอ
ไม่รู้
ผมมองผี
หรือมืด
ว่ะ
อยู่อ่ะ
อยู่วะอันนี้มืดอยู่ปะ
มืดอยู่
อ๋อมันตามมามันตามลงมา
เอากูแตกแล้ว <laughs> อ๋อคือต้องเร็วใช่ไหมเพราะว่ามันมันรีบปะ
ใช่ช้าไม่ได้
เฮ้ย ร่วง
ไปเหมือนกันเลย
สบาย
รีบไงรีบรีบ
<laughs> มัน แต่ไม่น่ายากแล้วล่ะถ้า
ไปเลย
อ่ะไม่มันต้องรอเดี๋ยวผีมันจะออกมาถ้าเกิดต้องเดินต้องเดินมา
เออก็มึงช้าไปเถอะ
ก็ไปส่วนหนึ่งเออโอเคโอเค
อ่ะกูตกอีกแล้วเห็นไหมเออ
นั่นไงพี่แอพี่
ผิดจังหวะไง
อ้างจริง
พี่แอร์พาไปเอาผีมาเลย
แย่ เออใจเย็นใจเย็นนั่นแหละใจเย็นใจเย็นไป
ไปทางไหนวะอันนี้
เออแหละเดินลงไปเรื่อยๆอีมงกุฎน่ะ
เฮ้ย มันโดนดัน โอ้โห
อ้าวน้องไปไหนวะ
อืม
สวย น้องลงข้างล่างแล้ว ไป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 
เร็ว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 โอ้โหเก่งเกินเก่ง
ปิดเลย
โอ
เกินเก่งมากเก่งมา
้ เออท้าทายหน้าผาความรู้
กชมเหมือนชมหมาเลย ดองดองเก่งมากดองดองเก่งมาก
เอออะไร
ดองดองนะมันหมา